ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสประสบการณ์การชมคอนเสิร์ตนะคะใน Live House ค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านเนี่ยไปร่วมงานนี้จริง ๆ ค่ะ กับคอนเสิร์ต Full Moon Live House Stand Up เบนชลาทิศนะคะ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกค่ะ ที่พี่เบนชลาทิศจะมาขับกล่อมบทเพลงสุดเพราะนะคะ แล้วก็พาทุกท่านไปสนุกสนานด้วยกันค่ะ ที่ Live House Search Studio นะคะ ซึ่งศิลปินทุกคนน่ะพี่มาวินที่เคยมาจากคอนเสิร์ตที่เนี่ยเขาบอกไปเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
ครับ อา
Live House ของเราเนี่ยมีระบบเสียงที่สุดยอดมากๆนักร้องก็คือร้องแล้วแบบสะใจอ่ะส่วนคนฟังก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่เต็มอิ่ม
สุดยอดจริงๆ อืม
แล้วก็ใกล้ชิดติดขอบเวทีจริงๆค่ะ
ครับ
ครั้งนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ อยากให้มาฉลอง Full Moon กันในคืนวันไหว้พระจันทร์ค่ะ วันที่ 10 กันยายนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ และอยากจะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยสำหรับแฟนรายการข่าวสามสี วันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์โคโลชัวในฐานะผู้สนับสนุนหลักนะคะ ได้ร่วมกับ Go Packaging ค่ะ
อืม
ศูนย์รวมบรรจุภัณฑ์ครบวงจร และรถยนต์ Lexus นะคะ
ครับ
ใจดีสุดๆเลยคุณมีบัตรคอนเสิร์ตครั้งนี้มาแจกให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการข่าวสามสีค่ะจำนวน 10 รางวัล
โอ้
รางวัลละ 5 ใบให้คุณชวนครอบครัวชวนเพื่อนมาสนุกสนานกับคอนเสิร์ตนี้กันได้เลยนะคะ เต็มที่เลย บางทีเราแจก
อา
2 ใบก็แบบกลัวจะหนักใจอ่ะชวนใครดีชวนคนนั้นเดี๋ยวคนนี้น้อยใจนู่นนี่นั่นก็เลยแจกกันไปจุกๆเลยค่ะ
ครับ เนาะ อืม
ทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ มีข้อแม้ว่าท่านเนี่ยจะต้องไปดูคอนเสิร์ตด้วยตัวเองจริง ๆ ค่ะกติกาก็ง่ายๆนะคะ
ครับ
แค่โทรเข้ามาค่ะที่เบอร์ 096 496 3262 ค่ะ จะมีทีมงานของเรารอรับสายอยู่นะคะ ท่านใดโทรเข้ามาเป็น 10 ท่านแรกก่อน รับไปเลยค่ะกับบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต แล้วก็ไปสนุกกันให้เต็มที่นะคะ ในวันเสาร์ที่ 10 กันยายนนี้ที่ Search Studio รามคำแหง 81 ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์โคโลชัวค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งอยู่ตรงนี้